ขอกล่าวความสวัสดีสมาชิกที่เคารพรักทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยกับชัยวัดโพนะครับ เมื่อกล่าวถึงวัดใหม่อมตรสหรือว่าวัดบางขุนพรหมในอดีต ถูกสร้างขึ้นมาในพระเจ้ากรุงธนบุรีประมาณพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ไม่ปรากฏนามผู้สร้าง พอในเวลาต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้โปรดเกล้าให้สร้างถนนผ่านกลางวัด จึงกลายเป็นสองวัดคือ วัดบางขุนพรหมนอกหรือว่าวัดใหม่อมตรส และวัดบางขุนพรหมใน หรือว่าวัดอินทรวิหาร เดิมชื่อว่าวัดวรามตาราม ได้พบหลักฐานใบตราตั้งของเจ้าอาวาสลงวันที่ สิบห้า สิงหาคม รศหนึ่งสองศูนย์ ตรงกับปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ โดยชื่อว่าพระอธิการเทศเป็นสมภารในขณะนั้น และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ได้เปลี่ยนนามครั้งใหม่ว่าวัดใหม่อมตรส ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม การก่อสร้างปฏิสังขรณ์วัดใหม่เริ่มดำเนินการโดยสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ เสมียนตราด้วงและเครือญาติเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในขณะนั้น ได้บูรณะวัดบางขุนพรหม พร้อมด้วยชาวบ้านในย่านบางขุนพรหม ได้ร่วมใจกันบริจาคจตุปัจจัยไทยธรรมจัดการสร้างและซ่อมแซมวัดบางขุนพรหมขึ้นมาใหม่ ให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นอกจากนั้นแล้วยังได้จัดสร้างพระมหาเจดีย์องค์ใหญ่ประดิษฐานไว้ที่หน้าวัด เมื่อครั้งดำเนินการสร้างพระมหาเจดีย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ท่านเสมียนตราด้วงพร้อมกับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โต ได้จัดสร้างพระพิมพ์เนื้อผงสีขาวอย่างพระสมเด็จวัดระฆัง มีจำนวนมากถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์ แล้วนำไปบรรจุในพระมหาเจดีย์เพื่อเป็นพุทธบูชาและการสืบพระศาสนาตามคดีโบราณนิยมอีกด้วย ในการสร้างพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนั้นได้รับความอนุเคราะห์จากท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธจารย์โต ให้ใช้แม่พิมพ์สมเด็จวัดระฆังโคสิตารามของท่านที่เคยใช้ในการสร้างพระสมเด็จวัดระฆัง โดยมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์เจดีย์พิมพ์เกศบัวตูมและพิมพ์ฐานแซม นอกจากพิมพ์พระสมเด็จวัดระฆังดังกล่าวแล้ว ทางคณะท่านผู้สร้างพระสมเด็จวัดบางขุนพรหม ได้ให้นายช่างผู้แกะแม่พิมพ์วัดระฆังเจ้าเดิม แกะแม่พิมพ์พระสมเด็จทั้งแปดพิมพ์ และมีพิมพ์ใกล้เคียงกันที่มากกว่านั้น โดยมีแม่พิมพ์หลักดังนี้ พิมพ์เส้นด้าย พิมพ์สังกติ พิมพ์สังกติมีหู และพิมพ์สังกติไม่มีหู พิมพ์ฐานคู่ พิมพ์ปรกโพ พิมพ์อกครุฑ พิมพ์ไสยาสน์ การสร้างพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนั้น เป็นการสร้างที่รีบเร่งเพื่อให้ทันงานบุญใหญ่ของวัด เนื้อหาจึงแก่ไปด้วยปูนหอยหรือปูนเพชรผสมผสานด้วยผงวิเศษซึ่งสำเร็จจากสูตร อันเป็นอักขระเลขยันต์ตามตำรา เนื้อพระจึงไม่มีความหนึบนุ่ม อย่างเช่นพระสมเด็จวัดระฆัง ในเวลาต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก เกิดอหิวาตกโรค ได้มีชาวบ้านล้มป่วยเป็นจำนวนมาก โดยมีผู้มีจิตศรัทธาอาราธนาพระสมเด็จผลองค์พระสวดพระคาถาชินบัญชรผสมกับน้ำ รักษาโรคให้หายได้ พอข่าวไปถึงชาวบ้านจึงมีการลักลอบตกเบ็ดพระสมเด็จ เพื่อนำไปใช้รักษาโรคร้าย โดยวิธีการปั้นดินเหนียว ผูกเชือกหย่อนลงไปในกรุเพื่อให้พระติดดินเหนียวออกมาด้วย และได้มีการลักลอบพระตลอดเรื่อยมา จนมาถึง พระครูอมรคณาจารย์เจ้าอาวาสในขณะนั้น จึงนำเรื่องเข้าหาพระเถระผู้ใหญ่ และได้ทำการแต่งตั้งคณะกรรมการโดยท่านเจ้าคณะอำเภอเขตพระนครเป็นประธาน และได้เชิญคณะท่านพลเอกประภาสจารุเสถียร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในขณะนั้น เป็นประธานในการเปิดกรุ อย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย การเปิดกรุครั้งนี้เรียกว่า พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกรุใหม่ โดยวันนี้จะขอมาบรรยายในสามหัวข้อหลักคือ พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกรุเก่า พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกรุใหม่ และพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกรุสองคลองครับ ถ้าสมาชิกพร้อมแล้ว เชิญไปรับชมด้วยกันนะครับ มีบันทึกว่าพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมมีการลักลอบนำเอาออกจากกรุหลายครั้ง ก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เลยจึงเรียกว่าพระกรุเก่า โดยองค์พระมีลักษณะผิวเกลี้ยง มีคราบกรุเบาบาง เรามาชมองค์แรกกันเลยนะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกรุเก่าพิมพ์ใหญ่ สอง พิมพ์เจดีย์ องค์นี้จะใช้บล็อกแม่พิมพ์เดียวกับวัดระฆัง ซึ่งมีความแตกต่างกับพิมพ์เจดีย์องค์นี้ที่ถูกสร้างบล็อกขึ้นมาใหม่ในวัดบางขุนพรหม ให้ทุกท่านสังเกตจะไม่ค่อยปรากฏกรอบแม่พิมพ์นะครับ เรามาชมแม่พิมพ์ต่อไปนะครับ พิมพ์เกศบัวตูม ซึ่งพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่หาชมค่อนข้างยากนะครับ ให้เปรียบเทียบระหว่างองค์ที่ยังไม่ได้ล้าง และองค์ที่ถูกล้างมาแล้ว ซึ่งจะเป็นแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ ในลำดับต่อไปเรามาชมพิมพ์เส้นด้ายกันต่อนะครับ เท่าที่พบมาแล้วมีอย่างน้อยหกพิมพ์ องค์ที่ปรากฏในภาพนั้นเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ องค์ต่อมาเป็นพิมพ์เส้นด้ายแขนกลม และองค์นี้ก็เป็นพิมพ์เส้นด้ายแขนกลมเช่นกัน และองค์สุดท้ายของแม่พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายไหลตรง ในลำดับต่อไปเรามาชมพิมพ์ฐานแซมกันบ้างนะครับ ซึ่งบล็อกแม่พิมพ์นี้จะถูกสร้างขึ้นในวัดบางขุนพรหม โดยมีพุทธลักษณะที่แตกต่างกับพระสมเด็จวัดระฆัง พระพักตร์ ใบหู และลำตัว รวมทั้งแขนองค์พระด้วย ซึ่งมีข้อเปรียบเทียบกับองค์นี้ จะเป็นบล็อกแม่พิมพ์เดียวกับพระสมเด็จวัดระฆัง ในลำดับต่อไปเรามาชมแม่พิมพ์ปรกโพกันบ้างนะครับ พิมพ์ปรกโพองค์นี้จะใช้แม่พิมพ์ของสมเด็จวัดระฆังยุคปลาย เพื่อมากดพระพิมพ์ในขณะนั้น ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เกิดน้ำท่วมใหญ่ในกรุงเทพ จึงทำให้พระเจดีย์ที่บรรจุองค์พระนั้นท่วมไปด้วย หลังจากนั้นได้มีการนำพระเอาออกจากกรุบ้าง สภาพองค์พระเลยมีคราบกรุติดมาเล็กน้อย ดังภาพที่ปรากฏนั้นเป็นพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกรุเก่า พิมพ์อกครุฑเศียรบาท และพิมพ์ฐานคู่ ซึ่งสองแม่พิมพ์นี้จะถูกสร้างบล็อกขึ้นมาใหม่ในวัดบางขุนพรหม ซึ่งได้มีการนำเอาออกจากกรุหลังน้ำท่วมพระเจดีย์และก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สภาพผิวองค์พระเลยมีคราบกรุติดอยู่บ้าง ในลำดับต่อไปจะเชิญพี่น้องทุกท่านไปชมพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกรุใหม่บ้างนะครับ เมื่อได้มีการทำการเปิดกรุเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย โดยมีพระและเณรช่วยกันขุดเจาะในขณะนั้น เมื่อได้พระขึ้นมาแล้วก็เก็บไว้ในพระอุโบสถ หลังจากนั้นได้ให้กรรมการและผู้เชี่ยวชาญด้านพระสมเด็จ ร่วมกันตรวจสอบ คัดและนับจำนวนพระเครื่อง ได้พระสมบูรณ์ทั้งสิ้นไม่เกิน สามพัน องค์ และประทับตรารูปองค์พระเจดีย์ในด้านหลังองค์พระ จากนั้นได้เปิดให้ทำบุญบูชาจนหมดลงในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง จึงนับว่าพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกรุใหม่นั้น เป็นพระที่หาชมค่อนข้างยากมาก เพราะว่าผู้ที่มีครอบครองต่างรักและหวงแหน ให้เพื่อนๆพี่น้องโปรดสังเกตนะครับ พระสมเด็จวัดบางขุนพรหมกรุใหม่นั้น จะไม่ค่อยปรากฏกรอบแม่พิมพ์ เนื่องจากมีการทำบล็อกแม่พิมพ์ขึ้นมาใหม่ โดยสภาพผิวพระแต่ละองค์นั้นจะปรากฏคราบกรุ ฟองเต้าหู้ และเม็ดทราย ที่ปะปนอยู่กับองค์พระมาด้วย จึงทำให้องค์พระมีเสน่ห์ มีความงาม และคนที่มีบูชาติดตัวก็บอกกันต่อว่า สัมผัสได้ถึงอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ที่เลื่องลือรอบด้าน เรามาชมด้านหลังองค์พระกันบ้างนะครับ ด้านหลังนั้นจะมีการประทับตาเป็นรูปเจดีย์ของวัด โดยอาศัยหมึกสีจากเมืองจีน และนับเวลามาถึงปัจจุบันมีมากกว่า หกสิบ ปี จึงทำให้สภาพหมึกเกิดการเจือจางและเลือนลาง ตามระยะเวลาที่เนิ่นนานมาแล้ว ดังภาพที่ปรากฏนะครับในลำดับต่อไปจะพาเพื่อนๆพี่น้องมารับชมการบรรยายพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมที่เรียกว่าสองคลองกันนะครับ เนื่องจากขณะนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่เร่งรีบทำพระพิมพ์สมเด็จวัดบางขุนพรหม เพื่อให้ทันงานบุญใหญ่ของวัดและครบจำนวนหนึ่งพระธรรมขันธ์ โดยมีจำนวนทั้งสิ้น แปดหมื่นสี่พัน องค์ จึงทำให้มีการนำพระสมเด็จวัดระฆังที่มีบ้างอยู่แล้ว นำมาบรรจุกรุไปด้วย นักนิยมพระเครื่องเลยเรียกว่าพระสมเด็จสองคลองนั่นเอง โดยพุทธลักษณะองค์พระนั้น จะเป็นพระพิมพ์สมเด็จวัดระฆัง ดังภาพที่ปรากฏนั้นจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม ซึ่งยังเป็นเอกลักษณ์ความงามของพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ถูกนำมาบรรจุกรุในพระเจดีย์วัดบางขุนพรหม ซึ่งบางองค์ก็ปรากฏมวลสารอยู่บ้าง ตามหลักการสร้างพระสมเด็จวัดระฆังนั่นเอง สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆพี่น้องทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ โชคดีมีชัย สวัสดีนะครับ